คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวของน้องลิซ่ากันต่ออีกแล้วค่ะ หลังจากที่ช่วงเช้านะคะน้องลิซ่ามาไลฟ์ทางบับเบิลนานมากๆเลย มาทำน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีมีมน่ารักน่ารักมากมาย ให้เพื่อนๆนี้ได้เสพสรรกันนะจ๊ะเรียกได้ว่าน่ารักน่าตีสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็มีโมเมนต์เพิ่มเติมค่ะ อย่างคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าพี่อลิสนี่นะคะ เป็นเหมือนกับพี่สาวคนหนึ่งเลยนะ ความห่วงน้องลิซ่า น้องลิซ่ามีการร้องเพราะว่าน้ำแข็งติดนิ้วค่ะ พี่อลิสก็บอกว่ามีอะไรอะไรแล้วก็รีบมาหยิบน้ำแข็งออกจากนิ้วน้องลิซ่าน่ารักมากๆเลย
Halfway to the halfway to the bottle, halfway of the bottle. Ah, ah,
Why, why, why?
ah.
ซึ่งในไลฟ์ค่ะก็มีบางช่วงบางตอนที่น้องลิซ่านี่ค่ะ เชิญชวนทุกคนไปงานแฟนมีตนั่นเองนะน้องก็บอกว่าอย่าคุยเรื่องเดือนหน้าค่ะฉันมีงานแฟนมีตติ้งตื่นเต้นมากเลยรอไม่ไหวแล้ว นี่เป็นงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของฉัน ดังนั้นฉันรอไม่ไหวแล้ว เชิญทุกคนมาเจอฉันที่งานแฟนมีตติ้งด้วยนะคะ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันจะได้มีช่วงเวลาที่ดีร่วมกัน นี่คือบ้านเบสของแม่แม่แฟนคลับนะคะ ที่แปลมาเป็นภาษาอังกฤษก่อนเนาะแล้วก็แอดเอามาแปลเป็นไทยนะจ๊ะ Google Translate ค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยค่ะน้องลิซ่าก็มีการเชิญชวนให้เราไปแฟนมีตติ้งของน้องด้วยนะคะเนี่ย
See me in my fan meet, everyone. Um, I'll make sure that we're gonna have a good time together. คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมมาเจอกันที่แฟนมีตนะ
ต่อมาค่ะเผื่อว่าใครอยากจะรู้นะคะ นี่คือรายชื่อเพลงที่น้องลิซ่าฟังนั่นเองค่ะโอ้โห แต่ละเพลงก็คือ ซึ่งในรายชื่อนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถไปตามรอยกันได้นะ ตัวแม่เขาฟังเพลงเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีเพลงของคุณบิลลี่ไอริสคุณอารีนากรานเดไม่โดจาแคทสวีตี้เอ็กซ์โดจาแคทเมแกนดีซอนเลียนเพลงของน้องลิซ่าด้วย Rockstar ก็มา Money For ก็มานะคะ ของซาบิน่าก็เยอะ Espresso อุ้ยหลายเพลงมากๆเลยค่ะ ตัวแม่เขาฟังกันนะ ใครที่อยากจะตามรอยค่ะ ก็ตามนี้เลยเพื่อนๆแคปไปได้เลยนะจ๊ะสำหรับรายชื่อเพลง นอกจากนี้ค่ะ ตอนที่น้องลิซ่าไลฟ์ก็มีการพูดถึงเรื่องซีรีส์ The White Lotus ใช่ไหมน้องก็บอกว่าน้องพูดอะไรไม่ได้มากนะคะ แต่ว่าอันนี้ว้าวกลับไปที่สัมภาษณ์ของ Rolling Stone กันนิดนึงค่ะเพื่อนๆก็คือน้องลิซ่าก็ได้ให้สัมภาษณ์ตอนที่สัมภาษณ์กับไทล่านะนะน้องก็พูดถึง The White Lotus น้องบอกว่าฉันแค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆ ดูบ้างในสิ่งที่ฉันยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำมาก่อน ฉันร้องเพลงมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าบางครั้งเราก็รู้สึกเหมือนต้องการทำอะไรสักอย่างแบบใหม่ดูบ้างไทล่าก็บอกว่าใช่เลยน้องลิซ่าก็บอกว่าซึ่งฉันต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยทีเดียวนะไทล่าก็บอกว่าฉันก็รู้สึกแบบนั้นอ่าดังนั้นก็รอติดตามน้องลิซ่านะคะ
Like you need something new
Yeah.
to, to you know, to to try.
I feel the same way.
น่ารักมากมายค่ะก็ต้องใช้คำว่าหน้าตีด้วยนะดุกดิกดุกดิกไม่ไหวเลยค่ะน้องลิซ่าของเราต่อมาค่ะแอดก็ยังมีเรื่องราวหลังจากที่น้องลิซ่านะคะจะไปออกรายการใช่ไหมอันนี้จะเป็นปักหมุดนะคะวันที่น้องลิซ่าจะออกอากาศนั่นเองซึ่งเทปของน้องลิซ่าจะออกอากาศสัปดาห์หน้าโดยตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะซึ่งข้อมูลนี้ค่ะเปิดเผยออกมาจากทวิตเตอร์ของคุณคุณแซค สตาฟฟอร์ดซึ่งตามข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะเขาบอกว่าพี่เขาเป็นนักวารสารศาสตร์นั่นเองค่ะปัจจุบันก็เป็นนักข่าวและก็อดีตหัวหน้าบรรณาธิการของนิตยสาร The Advocate ล่าสุดค่ะพี่เขาเนี่ยได้มีการตอบกลับแฟนคลับนะคะในทวิตเตอร์บอกว่า next week นะดังนั้นในหลายคนก็บอกว่าอ่ามันน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะซึ่งพี่เขาเป็นนักข่าวและก็พิธีกรนะคะซึ่งจะนำเสนอข่าวที่กำลังเป็นกระแสและก็ภาพลักษณ์ในวงการบันเทิงนั่นเองนะอ่านักข่าวเขาก็มีการรอติดตามนะคะสำหรับงานนี้เยอะเลยล่ะซึ่งพี่เขาก็อยู่ที่ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียค่ะคือแอมไม่แน่ใจตำแหน่งที่ชัดเจนนะคะไม่แน่ใจด้วยว่าพี่เขานี่ค่ะมีส่วนร่วมกับรายการนี้มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าอาก็รู้ว่าเป็นนักข่าวใช่ไหมแล้วก็ในสายพิธีกรอะไรต่างๆนี่เขาก็คงจะรู้จักกันแหละเพื่อนๆแต่ว่าสารล่าสุดนะคะก็คือออกมาจากพี่ท่านนี้แหละที่บอกว่า next week นะคะเพราะว่ามีแฟนคลับไปถามอย่างไรก็รอจับตามองนะจ๊ะเป็น ยี่สิบเก้า ต่อกันค่ะที่เรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่าน้องลิซ่าจะมาไทยจริงๆหรือเปล่าเมื่อวานเอ็กได้นำเสนอไปแล้วเนาะแต่ว่าพอได้เห็นแม่ๆบางท่านนะคะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแพลตฟอร์มสำนักงานข่าวเนี่ยเริ่มทยอยลบข่าวนี้ออกไปนะคะเอ็กก็ลบเช่นกันนะได้นำเสนอไปสองคลิปค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีสำนักงานข่าวที่เขาออกมาเมาเรื่อยๆนะคะอย่างล่าสุดนี่ก็รายการคุณสรยุทธ์คือพาดหัวข้อข่าวว่านายกแพทองธารเนี่ยยังไม่แน่ใจเอกชนหรือว่าท่องเที่ยวดิวลิซ่าเขาดาวปีใหม่บอกว่าให้ใจเย็นๆนั่นเองนะคะโดยในเนื้อหาข่าวของทางเพจคุณสรยุทธ์ค่ะก็บอกว่านายกแพทองธารปัด confirm ลิซ่ามาเขาดาวสองพันยี่สิบห้าไอคอนสยามบอกเอกชนดำเนินการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอบดีใจหากมาจริงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกสิบเจ็ด ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงข่าวของน้องลิซ่านะคะที่จะมาร่วมงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ที่ไอคอนสยามว่าเอกชนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาเนี่ยได้ยินว่าภาคเอกชนจะเชิญลิซ่ามาแต่กระบวนการต่างๆไม่ทราบว่าจะทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเป็นการจัดการของเอกชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะ confirm แล้วหรือไม่ตนไม่ทราบเช่นกันนะคะแล้วก็บอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยตนก็ขึ้นไปเช็คมาว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แอบดีใจไปด้วยนะเพราะว่าย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่รัฐบาลก็รู้สึกยินดีนะคะเพราะว่าอย่างน้อยน้องลิซ่าก็เป็นคนไทยและก็เป็นคนที่ทั่วโลกสนับสนุนและทุกคนก็น่าจะชอบเช่นกันหากได้ดีลมาได้จริงๆนะก็น่าจะตื่นเต้นมากๆค่ะส่วนจะเดินทางไปร่วมรับชมหรือไม่นายกรัฐมนตรียิ้มพร้อมกับกล่าวว่ามันจะมีบัตรไหมคะเป็นการบอกเอกชนไปด้วยนั่นเองเห็นไหมคะแม่นายกยังไม่กล้า confirm เอาดีๆดังนั้นค่ะก็เป็นข่าวแว่วมาว่าเลยกันนะแม่ๆนะเออพี่สรยุทธ์ก็คือทำข่าวนี้เช่นกันนะคะเดี๋ยวรอ confirm ก่อนดีกว่าดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ดีลกับรัฐบาลเนาะเพราะว่าบอกว่าเป็นเอกชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องรอจับตามองกันอีกแล้วนะคะต่อมาค่ะพูดถึงกระแสเพลงของน้องลิซ่านะคะก็ยังมีการโดนใช้ มากมายค่ะไม่ได้จมไม่ได้หายอย่างล่าสุดนะคะนักแสดงไทยของเราคุณซิริต้าเจนเซ่นค่ะโอ้ยทั้งหวานทั้งน่ารักนะคะตอนนี้คุณแม่ก็กำลังมีน้องอีกหนึ่งคนนั่นเองนะล่าสุดก็ได้ใช้เพลง Money For ของน้องลิซ่าด้วยน่ารักมากๆคือจะอวดแฟนอวดตัวเองใครๆก็ใช้ได้หมดจริงไหมคะหวานกรุบเลยนะคะ
It's twilight. So kiss me.
หรือว่าจะเป็น Money For นะคะในผับก็เลิศก็ปังมากๆเลยเลยค่ะทุกคนก็ไปโดนเล่นนะคะอยู่ที่ผับนั่นเอง ต่อมาค่ะอันนี้ก็คือคุณโจเอนนาแห่งวงบินี่ค่ะก็ได้ใช้ track เสียง Money For ของน้องลิซ่าด้วยน่ารักมากๆวงนี้เขาออกมาเล่นกันบ่อยๆเลยนะคะแล้วก็ใช้ track เสียงของลิซ่าเรื่อยๆเลยนับว่าโดนตกกันทั่วหน้าละค่ะงานนี้จริตการเดินแคทวอล์กยังไม่จางหายค่ะล่าสุดค่ะผู้โดยสารทุกท่านรอก่อนนะคะขอเวลาเดินแคทวอล์กเพื่อที่จะไปบริการคุณพี่ทุกท่านก่อนเลิศมากค่ะกับคลิปนี้นะคะ
That's my life, life, oh shit.
ในล่าสุดอย่างคุณฮวีซอนะคะซึ่งเป็นสมาชิกของวงไฮคีนะคะก็ได้มาเต้น Money For ของน้องลิซ่าด้วยปังมากๆเลยนะคะ
Kiss me out on the moonlit floor. Kiss me.
ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเมาส์มอยหอยสังกิมมิกทั่วไปค่ะแล้วก็ปักวันก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะสำหรับการออกอากาศของน้องลิซ่าแต่ว่าไม่ปักเวลานะจ๊ะอย่างไรก็ไปมงที่ YouTube ของเขานะคะแต่ว่าระหว่างนี้ก็จะมีเทปของศิลปินท่านอื่นๆออกมาให้ได้ชมกันอยู่ก็สามารถไปกดแจ้งเตือนกันได้จ้า
Halfway to the halfway to the bottle, or halfway of the bottle. Ah, ah, ah. Why, why, why? Ah.